เฮ็ดบ่เยิ้มๆ อืม ทอดแล้วก็สิประมาณนี้เนาะจ้า โอ้ยตาแซ่บแฮง เฮ็ดได้ทุกอย่างเนาะค่ะแป้ง หอมแฮงหอมชีส มากินกันชีสใส่ใส่ทะลักออกมา สวัสดีค่ะมื้อนี้สิมาเฮ็ดไอ้ แป้ง แป้งเวียดนาม แผ่นแผ่นแป้งเวียดนามห่อ ห่อชีส แล้วก็ ทอด เกล็ด อ่าแป้งก่อนเฮาสิเอามาห่อนี่เฮาจุ่มน้ำก่อนเด้อจ้ะเฮาจุ่มน้ำก่อนบัดทีนี้ก็ ก็สิมีอ่า นี่แหม ชีส ห่อชีสอยากกินเนาะ เห็นเขาเฮ็ดน่ะเป็นตาแซ่บหายกระดอกกระเดี่ยอืม พับค่ะ พับค่ะ ห่อง่ายๆเด้แล้วก็ พับค่ะห่อไปค่ะ ห่อไปเลยค่ะ นี่ก็สิได้ประมาณนี้นะจ๊ะยายวันก็สิเอาไปทอด ซุปไข่ค่ะ อันนี้คือไข่ อยากกินเนาะค่ะ ไอ้ ซุปไข่จักหน่อย ซุปไข่ให้มันให้มันให้มันอันนั้นเนาะค่ะ ให้มัน ให้มันมีน้ำจักหน่อยเนาะแล้วก็สิเอามาซุป แป้ง แป้ง แล้วก็สิไปทอดเด้อจ้ะคันเราบ่ซุปไข่น่ะมันก็สิบ่ มันก็สิบ่ติดเนาะค่ะ เอาไว้ข้างๆมันก็สิบ่ติดค่ะมันก็สิบ่ติด อ่าแผ่นเนาะค่ะนี่ก็คือ วิธีเฮ็ดเนาะค่ะพี่ว่านเฮ็ด สิเอาไป เอาไปทอด แล้วก็มาเบิ่งวิธีเฮ็ดว่าวิธีกินกัน เนาะค่ะ ก่อนเฮาสิก่อนเฮาสิก่อนเฮาสิเอามาห่อนี่เฮาต้องชุบน้ำก่อนด้วยน้ำสะอาดเลยจ้ะชุบแป๊บเดียวอย่าสิไปชุบโดนมันสิบ่ อ่ามันสิมันสินิ่มไปนิ่มไปเนาะค่ะ อ๋อ ทีนี้เฮาก็มาเอา ชีส ห่อง่ายๆเฮ็ดง่ายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเฮ็ดแล้วเฮ็ดกินเลย พี่วันหิวอ่ะ ก็สิได้ไปทอด เฮ็ดง่ายๆเอาไว้ตรงกลางก็พับพับแป้งเข้าไปเนาะค่ะพับซื่อๆนี่แหละ อืม มันที่นี่เฮาก็พับค่ะแป้งห่ออันใหญ่ๆบ่ต้องไปผ่าเลยค่ะพับ อยากกินเนาะอยากกินกรอบๆเอาไปทอดกรอบ นี่ค่ะ ก็สิเป็นประมาณนี้เฮาก็มาซุปไข่ ซุปไข่ นี่ก็ซุปไข่เด้อค่ะ ซุปไข่ซุปมันหลายๆโลด ซุปหลายๆแล้วก็มาคลุกกับแป้งขนมปังเกล็ดขนมปังสิเอาไปทอดหิวข้าว ผู้ใดเคยเฮ็ดกินเนี่ยค่ะมันกำลังมันกำลังเขากำลังฮิตกันเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ พอน้ำมันร้อนเราก็ทอด ทอด นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ กรอบ แล้วเราก็มากินเด้อจ้ะมันสิเป็นจั่งใดเบิ่งเด้อ อัน มันสิมันสิคือเขาเฮ็ดบ่เยิ้มๆอืม มันร้อนอยู่ อืม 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 หอมแซ่บ มาเด้อพี่น้อง อืม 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 ชีส อืม ตาแซ่บบ่ ด้านใน หอมชีสแห้งเลยจ้ะ อืม อืม ชีส ยังร้อน มันต้องกินร้อนๆมันจั่งสิยืดยืด <laughs> แซ่บแฮงเด้อพี่น้อง ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ มันก็บ่ได้ต้นทุนบ่ได้แพงอิหยังเด้อ กินกับซอส อืม อืม หนุบหนุบ ให้เบิ่งใหม่ อืม เยิ้มเยิ้ม อืม ขอบคุณเด้อ